นะ จริงอ่ะ
อ๋ออันนี้หมื่นสองครับผม
ฮะ
หมื่นสอง
หมื่นสอง เขาบอกว่าแทนตรงด่างเราก็เลยถามว่าด่างแต่ไม่รอดนะ
ห้ามเอามือลูบแล้วกัน
โอเคอ้าวแว่นมาด้วย ติดมือมาแล้วก็ ใครรับผิดชอบหมื่นสองเว้ยทำแทนไม่ได้ ทำแทนไม่ได้ ได้สุดอยู่แล้วนะ ไปดูดูถ่ายไว้ให้ดูว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาแปะ
ต้อง อยู่ตรงไหน จริงๆผสมพันธุ์ถ้าใครเป็นสามารถผสมพันธุ์ได้นะคะผสมเกสรแล้วขึ้นใหม่
เหรอ
เราสามารถไปจดตั้งชื่อได้ค่ะ
เออนี่
แล้วเดี๋ยวว่าจะคุยกับทางทีม
เท่เลย นี่ไม่แพงนะ
ค่ะห้าสิบบาททุกต้นเลยค่ะ
เหรอ
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ประดับเหมือนกันเป็นนาคบริพัตรค่ะ เป็นไม้ประดับไม้สีค่ะ
ต้องเจ็ดหมาป่ะ ไหนดูดิ คนยังไง คุณจิตนะคุณจิตนะ อ๋อนี่นี่ครับ ไหนไหนไหน
ใหญ่ยิ่งใหญ่
อ๋อเหรออ๋อขอบคุณมากอ่าถ่ายรูปหน่อยไหม อ๋อ โอเค โอ้โห ขอบคุณมากสวยสวยสวย ใบสวยดีนะครับสวัสดีครับสวยดีมาก โอเค ที่นี่มีแม่กระท้อน โอเคแล้วก็สนใจทำพวกไม้พวกนี้นะสมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นไม้ค่ะใช่ไม้ใหญ่
อ๋อเหรอ สมบูรณ์เนาะ
แข็งแรงฟอร์มก็ดีมากเลยค่ะสีนี้คล้ายๆชาย
ครับใกล้เคียงใกล้เคียง
อ๋อ
เอาพี่น้องกัน
พี่น้องกัน ข้าวข้าวเออ
เนี่ยใบมันดำๆด่างๆเนี่ยผมใช้น้ำซาวข้าว
เหรอ อ๋อเป็นเคล็ด
วันวัน สลับกันอะวันนี้มั่งวันนี้มั่งวันนี้มั่ง
น้ำซาวข้าวเป็นหลัก
เออน้ำซาวข้าวไปละแล้วก็มีปุ๋ยไส้เดือนนิดหน่อย
ไส้เดือน
ขี้ไส้เดือน
อ่า นะ
ก็ ปกติอะค่ะ
ท่วมหัว แต่ลูกไม่ใหญ่นะฮอลแลนด์ก็จะลูกเล็กๆก็จะส่วนมากจะใช้ช้อนตักกิน ขายขายดีๆ
มาจากลพบุรีค่ะ
อ๋อลพบุรีนี่ใกล้ๆ ส่วนมากเราเป็นตระกูล อืม ตระกูล กระถางมันนั่นมันเลยทำให้ทรง แต่ก็ยังถูกหน่อย เนาะโอเค
อะไรเนี่ยพวกอะไรวะ
ตามความเลยนะ
ยี่ห้ออะไร
เฮ้ยมาเลย เราสนใจด้วยไหม
สนใจครับ
ของวิหารแดงมา
เนี่ยหมื่นห้า
เพราะว่าของในอำเภอวิหารแดงมีต้นละแสน
ต้นละแสนเลยเหรอ
ค่ะ
แสนบาทนะไม่ใช่แสนสาหัส
บ้านแซ่
อ๋อ เฮ้ยไกลกว่าเขาเลยมั้ง มีอะไรให้ส่งเข้าประกวดเขาไหม
เออมีต้นอะไร เออสวย
ไอเราไม่รู้เลยนะโอเคขอให้ขายดีๆนะครับดีนะครับ
เออดีดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจากไหนครับ
สุโขทัยครับ
ฮะ
สุโขทัย
มาจากสุโขทัยเลยเหรอโอ้โห
จะมาเอาถ้วย
มาเอาถ้วยเหรอเอาไหน
ครับผม
มั่นใจว่าของเราสวยแข็งแรง กว่าเขาเลยเหรอของเราหายากแล้วก็แข็งแรง
ความสมบูรณ์ก็มีเป็น
สมบูรณ์
ครับผมความมั่นใจมีนิดๆมือใหม่ครับเกาะกระแส
อ๋อเหรอ
ครับผม
เคยขายได้ต้นที่แพงที่สุด
เก้าพัน
เก้าพันเหรอ
พญามุจลิน
พญามุจลินเหรอ
ครับ
แถบนู้นก็หมื่นกว่าแล้ว ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมานั่น แวะเยี่ยมให้กำลังใจก่อน แพ็กเกจเองนะสวยดีนะสวยงาม
ข้าวไรเบอรี่
ข้าวไรเบอรี่ตอนพุธ
ของอำเภอดอนพุดเลยนะคะ
เยี่ยมเลย เลยเยี่ยม
ให้การสนับสนุน
โอเค
ในการแพ็กเกจ แล้วก็
ให้กำลังใจ
ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นของดีของดอนพุดนะคะ
อ๋อเหรอ อุ้ย ขายอะไรจ๊ะป้า
ขายพุทรากวนกับกล้วยอบ
อ๋อ
เรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะในชุมชนค่ะก็
ช่วยกันหน่อยนะไม่งั้นผักตบไม่หมด
ขอมอบผลิตภัณฑ์นะคะ
ได้ครับ
จากกลุ่มอาชีพนะคะที่จดทะเบียนโอท็อป
อ้าวจะถ่ายตรงปัทยาศัยใช่ไหมอ่าโอเค แต่ตัวย่อที่คนรู้จักกศน ไว้ใส่อะไรได้
อันนี้ก็เป็นพวกร้านค้าเขาจะมาซื้อไปแบบเป็นซื้อง่ายขายคล่อง
อ๋อเป็นเคล็ดคือง่ายขายคล่องขายคล่อง โอ้ยร้านเยอะนะ
อำเภอบ้านหมอค่ะ
อ๋อบ้านหมอใกล้เคียง ทีมเหย้าทีมเยือนนะ
อันนี้อบรมจากอาสาสมัครจากยาสปากาชา
ขัดฟันให้ฟันขาวหรือให้ฟันอะไร
ไม่ปวด
ตลอดทั้งปีเลยเด็ก
ค่ะ
ใช่ไหม
หอมนะคะ
หอมด้วยเหรอ
ค่ะ
อือสุดยอดเลย
ผมมวย
นี่ อ๋อ
ทำได้หลายอย่าง
อ๋อ หลายอย่างอยู่นะขอให้ ขอให้ขายดีๆนะ ผลไม้อยู่ในบ้านเราอยู่แล้วเนาะใช่ไหมเออมะกอก
น้ำท่วมก็ดีอย่าง
เนี่ย
มีปลาเยอะ
อ๋อปลาเยอะนะ เย็นนี้เย็น
สวัสดีค่ะก่อน
เย็นนี้ไม่ไหนอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีอย่าไปยุ่งกับเขาเลย อารมณ์ไม่ดีแล้วก็ขอให้ขายดีนะจ๊ะ
จ้าจ้ะ
นี่อะไรปลาหลดวะเนี่ย
ปลาหลดจ้ะ
อ๋อปลาหลดหายากนะ อืม ขอให้ขายดีนะ
ร้านคุณปาขาที่เป็นร้านที่ในดอนพุด
อ๋อเหรอ เฮ้ยชื่อดัง ไม่มีกิจกรรมหน่อย
เป็นตัวสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่าน
สวยๆนะครับจากนางแบบและนายแบบกิตติมศักดิ์ของเราในวันนี้นะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการเดินแบบผ้าไทยแล้วนะครับก็จะได้เริ่ม ในส่วนของกิจกรรมการประกวดธิดา
ทั้ง สิบเอ็ด ท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งประเด็นคำถามของเราเราจะมี สอง ประเด็นคำถาม
บอนสีและของดีเมืองดอนพุดอำเภอดอนพุดจังหวัดสระบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ สืบเนื่องจากได้เกิดเหตุอุทกภัยขึ้นในพื้นที่อำเภอดอนพุดช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาทำให้ผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายเกษตรกรตลอดจนประชาชนทั่วไปต่างได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ส่งผลส่งผลกระทบต่อรายได้ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดำเนินมาเป็นระยะเวลานานซึ่งทำให้เศรษฐกิจในหมู่บ้านชุมชนที่เกี่ยวเนื่องได้รับผลกระทบไม่สามารถจำหน่ายประดับกันมากขึ้นหนึ่งในนั้นคือบอนสีซึ่งคนไทยรู้จักและปลูกเลี้ยงกันมานานมีการพัฒนาสายพันธุ์จนเกิดลูกผสมใหม่ๆและได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของมูลค่าทางเศรษฐกิจจึงเห็นสมควร ได้ดำเนินการส่งเสริมการปลูกและการจัดจำหน่ายเพื่อสร้างชนและภาคประชาสังคมซึ่งได้ร่วมกันจัดทำโครงการ อารักษ์ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคมจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปสินค้าแปรรูป
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ที่เคารพทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน นะครับท่านนายอำเภอดอนพุดได้ บูรณาการการทำงานในการที่จะริเริ่มจัดโครงการสำคัญนะครับในเขตอำเภอดอนพุดเนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับท่าน แม่รัตน์รัตนสุคนท่านติดภารกิจนะครับได้มอบหมายให้ผมนะครับสมภพสมิตสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมาร่วมเปิดโครงการอลังการบอนสีและของดีเมืองดอนพุดตามที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวถึงสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า ไม่ใช่เฉพาะอำเภอดอนพุดนะครับในหลายๆอำเภอของจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ประสบปัญหา ในส่วนของอุทกภัยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาวะที่ทุกท่านทราบดีนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด นะครับก็เป็นผลกระทบสำคัญอย่างยิ่งให้ ปัญหาเศรษฐกิจนะครับที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งพื้นที่การเกษตรเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็ชาวบ้าน โดยทั่วไปเกษตรกรเนี่ยก็เกิดความเดือดร้อนนะครับในส่วนที่ ขาดรายได้แล้วก็ขาดอาชีพในระยะเวลาที่ผ่านมาพอสมควรการจำหน่ายสินค้าและการบริการที่ไม่สามารถดำเนินการได้อย่าง ปกติผ่านพ้นอุปสรรคดังกล่าวไปได้ด้วยดีนะครับก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกๆฝ่ายอันนี้ต้องขอชื่นชมแล้วก็ ถือเป็น ศักดิ์ศรีของชาวอำเภอดอนพุดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สินค้าบริโภคบริโภคนะครับจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรีเนี่ยมาเป็นการช่วยลดงานชุมชนซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการดูแลประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็กลุ่มต่างๆทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่เนี่ยก็มาให้กำลังใจกับท่านนายอำเภอดอนพุดนะครับก็ถือว่าพวกเราเนี่ยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนแล้วก็มี ผู้ซึ่งกันและกันในเรื่องของ อลังการบอนสีนะครับท่านลอง ให้กับทุกๆท่านเป็นการจุดประกายนะครับในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้นโดยการบูรณาการร่วมกันจากท่านนายอำเภอดอนพุดจะเห็นว่า
สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ขออนุญาตท่านประธานและท่านนายอำเภอนะคะ เปิดกล่องแสดงต้นบอนสีค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการจัดงานภายในค่ำคืนวันนี้ ตลอดไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคมนี้เลยนะคะ เราจะเห็นว่าต้นบอนสีต้นสวยๆนะคะ
ครับผมและ
สวยงามมาก
ครับ และโอกาสนี้นะครับท่านนายอำเภอดอนพุดนะครับท่านนายอำเภอญาณิพัฒน์ศรีโคตรจะได้
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ผู้ชายมาเยี่ยมนะคะ
ใครครับผม รถรถรถวิ่งผ่านใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
รถที่รถน้ำ
ขอบพระคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านถือเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักในการที่ทำให้เกิดงานนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับกับงานอลังการบอนสีและของดีเมืองดอนพุดนะครับ
โอเคขอบคุณครับแล้ว
ต้นไม้สวยไหมครับ
สวยหมดอะมานี่แล้วสวยหมดอะ
ต้นอะไรครับ
ต้น ขุนช้างเออขุนอะไรนะขุนช้างขุนแผน
แล้วคิดว่าเป็นไงครับ
ก็ดี <laughs> ก็ชื่อก็ดีก็เป็นเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในวรรณคดีนะครับแล้วก็มีลักษณะ รูปรูปรูปพรรณที่สวยงามนะครับแล้วก็ คิดว่าของดีดอนพุดเนี่ยก็คงจะอยากจะฝากให้ช่วยเป็นประชาสัมพันธ์สิ่งที่มีค่าแล้วก็สิ่งที่จะให้กำลังใจชาวดอนพุดได้ก็คือ อยากจะเชิญชวนให้มาเยี่ยมชมนะครับในกิจกรรมที่ทางอำเภอได้ร่วมบูรณาการในการทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บอนสีเนี่ยซึ่งเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายแล้วมีการประกวดเนี่ยแลกเปลี่ยนกันใครที่คิดว่าตัวเองมีของดีอยู่แล้วเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ถือว่าเป็นการจุดประกายให้กำลังใจกับคนอำเภอดอนพุดนะครับได้ รู้คุณค่านะครับในของที่มีอยู่ในพื้นที่ก็จะเป็นสิ่งที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับทางอำเภอดอนพุดอำเภอเล็กๆของเราเนี่ยได้เห็นสิ่งดีๆที่ คนดอนพุดเนี่ยได้มาร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานในวันนี้ครับก็ขอขอบ
รักเดียวใจเดียวไหมนะ
ผมว่าผมว่ามันจะพูดถึงเรื่องของ ความมีเสน่ห์นะฮะคุณช้างขุนแผนคือคือคุณคุณคุณช้างเนี่ยก็อาจจะมีนั่นแหละขุนช้างขุนแผนนี่ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องในวรรณคดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่มี เราก็จะมองในเรื่องของความมีเสน่ห์นะครับของของของต้นไม้ความสวยงามอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลครับ
ทุกคนเข้าใจแต่ว่าสื่อถึงความมีเสน่ห์นะคะ
มีเสน่ห์
บวกกับจังหวัดสระบุรีนะคะรวมทั้งอำเภอดอนพุดด้วยก็จะเป็นมนต์เสน่ห์นะคะเชิญชวนทุกท่านนะคะให้ให้อำเภอดอนพุดเป็นที่รู้จักนะคะเพราะว่าดอนพุดตามลำวงสระบุรีก็คือดอนพุดสุดโสภาค่ะก็อยากให้ทุกอย่างสุดโสภาเหมือนชื่อ
อ๋อใช่ น้ำท่วม หม้อตามถ่ายอ๋อ ปีนี้ไม่ได้เยอะกว่าปีก่อนๆนะน้ำนะมาแล้วก็ไปเนาะ เออปลาดุกมันเลี้ยงง่ายนะ
ค่ะเพราะว่าสนับสนุนจากประมงอำเภอค่ะ
อ๋อ
พันปลามาให้
อืมบ่อปลาดุก เดี๋ยวเขามีฝีมืออยู่แล้ว เดินโชว์ตลอดเลยนะ